SUV ที่กินน้ำมันน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ต้องสองคันนี้
Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบ สีขาว ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี กระจังหน้าสีโครเมียม ตัดกับสีดำมาพร้อมไฟตัดหมอก ด้านข้างเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วเดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นอกจากจะมี blind spot แล้วยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้าย แอล อี ดี มี rack หลังคาพร้อมกล้องมองหลัง ที่สำคัญได้ประตูฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไมล์คันนี้บอกเลยว่าอยู่แค่ไม่ถึงแสนโล และมีซันรูฟ Toyota Corolla Cross ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid จี อาร์ Sport เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี กระจังหน้าสีดำมาพร้อมไฟตัดด้านข้างเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้วยางมิชลินใหม่ๆแบบนี้เลย มี blind spot พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อย ไฟท้าย แอล อี ดี มี rack หลังคา ที่สำคัญได้ประตูฝาท้ายไฟฟ้า ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่สำคัญมีหลังคาซันรูฟท่านใดที่อยากดูมุมไหนเพิ่มเติมพร้อมโปรโมชั่นพิเศษก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ